ตัวแทนชาวบ้านในพื้นที่หมู่ สาม ตำบลนาทับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาร้องเรียนขอให้ตรวจสอบปัญหาการบุกรุกที่ดินสาธารณประโยชน์ริมทะเลค่ะโดยอ้างว่าในทุนนั้นอ้างสิทธิครอบครองที่ดินริมทะเลล้อมรั้วปลูกมะพร้าวและติดตั้งระบบน้ำปักป้ายที่ดินส่วนบุคคลทั้งที่ที่ดินบริเวณดังกล่าวนี้ชาวบ้านใช้ประโยชน์ในช่วงการทำประมงรวมถึงเป็นพื้นที่เลี้ยงสัตว์ร่วมกันมานาน ตัวแทนชาวบ้านก็บอกว่าในทุนเนี่ยกว้านซื้อที่ดินริมทะเลไปในส่วนที่มีเอกสารสิทธิ์ไปเกือบหมดแล้วเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่ถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่ก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกในโครงการจะนะเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมชาวบ้านจึงกังวลค่ะว่าหากที่ดินสาธารณะถูกนายทุนอ้างสิทธิ์ครอบครองจะไม่มีที่ดินสำหรับใช้ประโยชน์ร่วมกันค่ะ
เพราะต่อไปถ้าเขามาวางแนวเขตแล้วเขามาทำกำแพงแล้วพี่น้องหมู่สามของเราจะมาพักผ่อนนั่งเล่นได้อย่างไรเขาถือว่าเขาอ้างเป็นกรรมสิทธิ์หัวดินของเขาเพราะเป็นหัวดินของเขาต่อไปข้างหน้าเขาทำกำแพงแล้วเขาจะเลี้ยงอะไรเลี้ยงหมาเลี้ยงอะไรแล้วพวกเราจะ มานั่งเล่นยังไงอ่ะ มันมามันมาไม่ได้แล้วทั้งๆที่ว่าพี่น้องให้สตังค์ทำถนนลงไปริมชายหาดแล้ว แต่พอมาบัดนี้นี่เดือดร้อนมาก
ล่าสุดเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลนาทับอำเภอจะนะก็ไปตรวจสอบปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วค่ะเบื้องต้นก็พบว่ามีการบุกรุกที่ดินสาธารณประโยชน์ริมทะเลจริงนะคะมีการขุดเจาะบ่อบาดาลวางระบบท่อส่งน้ำแล้วก็ปลูกต้นมะพร้าวทำเป็นสวนเกษตรถาวรด้วยมีลักษณะเจตนาครอบครองที่ดินชายหาดแล้วก็อย่างพบว่าได้มีการทำลายหมุดหลักฐานแนวเขตที่ดินของกรมเจ้าท่าด้วยนะคะจึงได้ประสานไปยังเจ้าท่าส่วนภูมิภาคสงขลาให้ดำเนินการเรื่องนี้ต่อไปค่ะ